เบาๆเบาๆ
เอานี่อะไรทำไว้ก็ได้ ทำไว้เงี้ย
ไปว่าไปว่า
เดี๋ยวปล่อยแรงไหลหรอ
ไม่ไหลมันไม่ได้มา เรามาแต่ก่อนก็มาช้า
ผมมันจะยืนนี่ไม่ทันเลย
เป็นไง เป็นไง เทปูนทำงานได้ที่ร่ม ไม่ตากแดด
ก็ไม่ได้สบายนะคะ
ทำงานได้ที่ร่มเห็นไหม
ทำไมที่ร่มได้ก็ไม่ได้สบายนะคะ
โอ้ยไหลเรื่อยๆเลยเว้ย
ขอก่อนนะ ขอก่อน